วันนี้มากับเมนูอาหารเหนือเหมาะๆ ลำๆ แหมแล้วกับเมนูน้ำพริกหนุ่ม แล้วกิ๋นกับไส้อั่วน่ะก็คือลำขนาด มาผ่อวิธีเยียะกั๋นเลย ก่อนอื่นก็เอาพริก หอมแดง กระเทียมลงไปคั่วเหียก่อน คั่วหื้อออกสีเกรียมประมาณนี้ได้เลยเน่อ ก่อนจะเอาไปต๋ำอย่าลืมลอกเปลือกพริกออกตวย ต๋ำหอมต๋ำกระเทียมหื้อละเอียดก่อน แล้วก็ก้อยเอาพริกลงไปต๋ำ ปอว่ามันละเอียดดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะมาปรุงรสด้วยผงนัว เกลือ แล้วก็น้ำป๋าฮ้า สูตรตังอื่นถ้าเต้าอี้ก็กิ๋นได้แล้ว แต่บ้านนี้จะต้องเอาไปผัดกับน้ำมันเหียก่อน หื้อผัดไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าจะหอมดีได้เลย แล้วเมื่อกี้ลืมใส่รสดี หื้อใส่ไปเหียน้อย จากนั้นก็หื้อตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง บ่ต้องรอไข่เซ็ตตั๋ว หื้อยีๆ ไข่หื้อแตกได้เลย ปอผัดมาได้ประมาณนี้ก็ปอแล้ว ขั้นตอนนี้ใจ๊เวลาบ่เมิน เมนูนี้เวลาเอามาผัดใส่ไข่มันจะนัวขนาด ลองเยียะผ่อเน่อทุกคน รับรองว่าลำบ่แป๊น้ำพริกหนุ่มทั่วไปแน่นอน อั้นน้องขอตั๋วไปกิ๋นก่อน ปะกั๋นแหมใหม่กับเมนูต่อไป Enjoy eating จ้า